อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Racing Master นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ พอดีจะเปิดกาชา นะครับ ก็เลยเติมตังไปพอสมควรนิดหน่อย ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าก็จะมาเปิดกาชาให้ดูพอดีรถหลุด rate ไป2รอบแล้วนะครับสำหรับ P1 นี่ก็จะเข้าสู่รอบที่3นะครับ ก็เลยมาแวะทำคลิปเผื่อให้ใครดูสาแก่ใจกันนะฮะ มาสั้นๆแล้วกันนะครับ แต่ว่ายังไงก็ขอฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Racing Master ที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมให้บริการต้องที่นี่ Topupgamer ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงถึงตี 2 ปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายตรวจสอบได้หายห่วง อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆที่ราคาถูกไม่แพ้กัน อย่ารอช้าเติมเกมที่นี่ Topupgamer ก็ขอฝากร้านเติมเกม Topupgamer ไว้ด้วยครับ เติมถูกกว่าเติมเองใช้ UID ในการเติมนะครับ ใครจะซื้อ part จะซื้ออะไร ซื้อกุญแจซื้อเพชรอะไรหรือแพ็คในเกมก็สามารถซื้อได้นะครับด้วยการสแกน QR code ปลอดภัยแน่นอน ไม่มีการโดนแฮ็กแน่นอนนะครับผม อ่ะ ทีนี้ สามารถทักหาแอดมินเนี่ยในทางไลน์จะเร็วที่สุดนะครับ แนะนำนะครับ อ่ะอันนี้ก่อนอย่างแรกคือผมเติมตังค์ถึงแล้ว เพราะฉะนั้น ผมก็จะได้นี่มาด้วย GTR อีกจะเอา GTR ผมก็จะ 4E นะครับ พอมัน 4E เสร็จปุ๊บผมก็จะได้ตั๋วไอ้นั่นอีก15ใบ เป็นแผนที่เราคิดค้นไว้แล้วนะครับว่า มันเป็น combo set นะฮะ ยังไง แต่แม้จะ5ไม่ไหวก็เถอะนะ โอเคงั้นเรามาเอา P1 ก่อนแล้วกันนะครับมี50ดอกนะครับคือมันคงต้องออกแหละนะ <laughs> โอเค ต้องบอกก่อนว่าหลุด rate มา2รอบแล้วนะครับก็คาดหวังว่าจะตรง rate สักทีนะครับแต่พักนี้รู้สึกตากระตุกกระตุกเวลาเห็น Hellcat ยังไงก็ไม่รู้ หวังว่า มันคงไม่เป็นความจริงนะฮะเพราะว่าต้องบอกก่อนว่า พักนี้สบตากับ Hellcat แปลกๆนะครับให้ดูประวัติสุ่มนะฮะนี่ล่าสุดนะครับที่สุ่มครั้งที่แล้วที่หลุดมานะครับความชิบหายมีอยู่จริงนะฮะมาดูกันนะครับว่าชิบหายอะไรบ้างนะครับนี่ครับโลตัสครับรอบล่าสุดโลตัส อีโวล่า GT นะครับ รอบหลังที่ผ่านมาอีกรอบนึง ดูไม่ได้เหรอ โอเคดูไม่ได้ทำไมดู จำไม่ได้แล้วขั้นไหน อ่ะ แต่มาดูกัน ผมขอปัดอนิเมะแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเป็นคนไม่ชอบแบบดูอะไรช้าๆนะเพราะว่าตัดไปเลยแล้วกัน คลิปจะสั้นๆด้วยนะครับโอเค ผมอยากได้นี่ว่ะ ผมขอกด back กลับมานะผมรู้สึกแบบ ดวงผมจะมาการแบบโอ้โหอะไรกันเนี่ย น่าจะมาแล้วนะครับรอบนี้ถ้าไม่สวยจริงๆก็คงจะมาละ ขอลองละ P1 ญี่ปุ่นหลุด3 C ขอหลุด2พอ พึบ โอ้โหยังไม่มา เอ้ย มา1 2 3ปั๊บเอ้ย กระโปรงออกส้มๆดำๆกระโปรงส้มๆดำๆกระโปรงส้มๆดำๆกระโปรงส้มๆดำๆมันไม่ใช่อันนี้มันสีแดงเพื่อนใช่ปะวะ สีแดงมา720กูว่าแล้วไอ้เหี้ยรถเป็ดโอ้โหกูไม่จับกันได้ เฮ้ย สิ่งที่เกลียดที่สุดบางทีมันก็มาในรูปแบบของเจ้ากรรมนายเวรนะฮะ แม้เราจะพูดอยู่ตลอดว่าอย่าให้มันมายุ่งกับ ID เราแต่มันก็จะมาหาเราเสมอนะฮะไม่ว่าจะ ID เซิร์ฟไหนก็แล้วแต่ <sighs> หมดแรง ฮะ2 คันเลยเหรอเอาไม่ใช่ ก็ว่าอยู่จะมา2 คันเลย เซิร์ฟนี้ไม่น่าจะออก2 คัน โอ้โหน้ำตาจะไหลครับ Hellcat ยังน่ารักกว่าเอาจริงๆผมพูดจริงๆนะ เดี๋ยวเราก็เปิดต่อเลยครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วสุดท้ายแต่อยากได้1 ECU ไง ก็คงแบบทำใจไปฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวรอเปิดครบแล้วก็ แลกกันแล้วกันนะฮะ <laughs> ส่วนนี้มาดูอันนี้ต่อดีกว่าครับ ไอ้นี่ก็ มาดูกันครับอันนี้ก็น่าจะก็คิดว่าอาจจะไม่ได้การันตีนะแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เพราะว่าต้องบอกว่าผมอ่ะเปิดไป70ใบเนี่ยมันได้จากคูปองฟรีหมดเลยผมยังไม่ได้เอาคูปองมาลงตรงนี้เลยนะครับ ขอนะ มันให้ แต่ปัญหาคือมันจะให้อะไร ปัญหาคือมันจะให้อะไรแค่นั้นแหละ ขอตรงเลยกับเขาบ้างเถอะนะ ฮะ โอ้โหมาจริงไอ้เหี้ยสบู่แดงกู <laughs> อยากทุบโต๊ะไอ้ ทำไมซื้อหวยไม่ซื้อหวยไหมผมว่าผมควรซื้อหวยนะจริงๆอ่ะทางเนี้ย ผมว่าผมควรต้องซื้อหวยวะ ผมว่าผมต้องควรต้องซื้อหวยวะผมพูดจริงๆผมว่าพักนี้ผมน่าจะมาอยู่ ผมว่าผมแม่งมาว่ะ ตั้งแต่วันก่อนละไอ้วันก่อนมีใครพูดถึง720ทั้งอันเนี่ยรู้สึกแปลกๆอะรู้สึกแบบว่า มันเดี๋ยวมันต้องมาแน่ๆเลย แล้วแม่งก็มาจริงๆ <sighs> ปวดหัว ไอ้ตู้นี้ขอพักไว้ก่อนแล้วกันนะ มันจริงๆ5ตัวก็เถอะแต่ว่า อ๋อ ที่สุดไปเลยครับรถใหม่ทั้งนั้นเลย รถใหม่ทั้งนั้นเลย double แดง red เลย red หนักๆ โอ้โห รับมา400เปิด P1 ต่อเลยแล้วกันอย่างนั้น แม่งเอ้ย เนี่ยผมบอกแล้ว ใครที่บอกว่าหลุด rate หรืออะไรก็ไม่ต้องคิดมากนะฮะ ของผมก็ครั้งที่แล้วตอนโลตัสก็เปิด7ตรง1อันนี้ก็เปิดไปแล้วให้นี่ดูนี่ก็4ครั้งติดแล้วนะที่ ID ผม เพราะงั้นอย่าท้อใจฮะเปิดไปเรื่อยๆเอาของมาแลกมันครับอย่าไปใส่ใจกับมัน อย่าไปใส่ใจกับมันครับโอ้โหมา3รอบแล้วมาเยอะแยะเนี่ย อ่ะแลกเลยแล้วกันครับ กดแลกให้ดูเลยอ่ะ ไหนๆก็ถึงละ สีส้มๆครับ ไหนๆก็มาละ สีส้มๆ ไป โอ้โห นิ้วนี่คือแบบ นิ้วสั่นแบบไม่มีแรง ตะกี้มันก็แดงไง มันก็ออกแดงๆส้มๆ มันก็ออกแดงไง แต่คือขอบมันเขียน720ไง โอเค ผมแคปรูปนี้ นี่เลยแล้วกัน ปกคลิป แม่งเอ้ย นี่ไง ปกคลิปไปเลยแล้วกัน สุดยอด น่าทึ่งมากครับ โอเค ก็วันนี้มาให้หลายๆคนได้สะใจ สนุกสนานกับการได้เห็นความเจ็บปวดกันแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขกับการเปิด P1 นะฮะ แต่อย่างที่บอกคือการันตีที่แท้จริงคือการใช้ตัวแรกนะครับ เพราะงั้นอย่าคาดหวังกับเรื่องระหว่างทาง ถ้าได้ก็ถือว่าดี ตรง rate ก็ดี ตรงไม่ตรง rate ก็อย่าไปซีเรียสนะครับ เพราะว่าจริงๆเกมนี้รถคันหนึ่งมันใช้แค่6คันเองนะครับ ใช้แค่6คันก็คือเต็มแล้ว ไม่เหมือนเกมอื่นที่เราต้อง awake แล้ว awake อีกดาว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 เหลืองดาวแดงดาวส้มดาวม่วง ยันไปดาวสายรุ้งอะไรก็แล้วแต่มันใช้เยอะเกินไปนะอันนี้ก็คือใช้แค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าไปคิดมากนะครับ เอาแค่พอไหวพอสนุก ชอบก็กดไม่ชอบก็ข้ามนะครับ ใครอยากจะรอวอลแคนอยากจะรอลาเฟอร์รารี่หรืออะไรเงี้ยก็ นิ่งได้นิ่งก็นิ่งไป แต่ส่วนตัวผมอยากได้สัก 1E นะ อยากได้สัก 1E แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะครับ เพราะว่าถึงวันที่10เนาะก็เหลืออีกไม่กี่วันละ ก็ดูจากตู้แล้วก็ ไม่รู้โอกาสมีไหม ขอดูแพ็คแป๊บนึง <laughs> แพ็ควันนี้เติมไปแล้วบ้างนะครับ ก็เลยแบบเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ก็เลยเนี่ย ส่วนมากก็จะเหลือเนี่ย5เหรียญ อันนี้ตัวนี้ก็ดูเหมือนจะน่าสนใจ5เหรียญ15ครับ แต่ว่าขอดูก่อนว่าไหวหรือเปล่านะ เพราะว่า มือไม่เติบพอนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงที่น่าสนใจของผมก็น่าจะเป็น พวก9พวกนี้นี่คือแพงครับ พวกนี้คือแพงมากนะครับ ถ้าซื้อพวกนี้คือยังไม่ต้องสนใจ สนใจประมาณ ถ้าสิ่งที่แบบจะให้ผมซื้อได้อยู่ที่ประมาณ5เหรียญ5เหรียญประมาณ15เหรียญอย่างเงี้ย โอเค อันเนี้ยผมโอเคนะ อันนี้โอเค เพราะว่ามันประมาณ140กว่าบาทนะครับ เต็มที่ก็130 140ประมาณ100ซื้อเองประมาณ150นะครับ ถ้าซื้อร้านก็ถูก ถ้าใครอยากซื้อร้านก็ติดต่อแอดมินได้เลยครับ Topupgamer นะครับผม ส่วนอันนี้ก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าราคาอาจจะสะเทือนใจนิดนึง ถ้าสู้ไม่ไหวก็ข้ามไปนะครับ โอเค หลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้ ส่วนแพ็คเนี้ย เห็นปะ คือมันเพิ่มมาอีก5เหรียญนะ มันเพิ่มได้อีก5แจเอง ผมก็เลยรู้สึกแบบ มันเฉยๆนะ ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกอยากได้อะไรมากอะไรเงี้ย เพราะแพ็คดีๆคุ้มๆผมซื้อไปหมดละ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ อาจจะมีการแหกปากโวยวายไปเสียงดังไหมขอโทษด้วยนะที่นี้นะครับ แต่ก็หวังว่าทุกคนจะเล่นเกมด้วยความสนุกสนานนะครับ ช่วงนี้อาจจะมีเวลาเข้ามาเล่นเกมน้อยหน่อยนะครับ แต่ก็ยังเล่นอยู่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้พอดีไปเก็บข้อมูล Sword of Justice เพิ่มอยู่นะครับ ก็เลยทำให้แบบบางทีช้าด้วยความที่แบบ อย่างอื่นด้วย แล้วก็หลายเกมด้วย มันก็เลยค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะ โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ